สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Thailand Connect 15:05 น.โดยประมาณจนถึง 15:30 น.นะครับ เมื่อสักครู่คุณผู้ชมเพิ่งจะรับชมรายการเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาไปนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้ Thailand Connect นะครับก็จะมีสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ฟังได้ติดตามรับชมกันนะครับ ฝากคุณผู้ชมที่รับชมมาทางออนไลน์นะครับทั้ง YouTube Facebook TikTok นะฮะ TikTok นะครับก็กดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็ มีคำถามพิมพ์กันเข้ามาฮะส่วนคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง on air นะครับ สวัสดีด้วยนะฮะแล้วก็มีคำถามก็พิมพ์กันเข้ามานะครับทางช่องทางที่เราสื่อสารกันไปวันนี้ผมเสกสมแจ้งจิตอยู่กับอาจารย์วิโรจน์อาลีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับเสกครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพี่เสกสบายดีนะครับผม
แจ้งก่อน สบายดีครับอาจารย์หน้าตายังสดใสอยู่ฮะ
ครับ ครับครับ
อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ แจ้งก่อนนะฮะผมอยู่ในพื้นที่สุรินทร์นะครับอาจารย์อยู่ในห้องส่งที่กรุงเทพมหานครนะฮะเราจัดรายการผ่านระบบสตรีมมิ่งนะครับ ก็รับชมกันได้นะฮะติดตามสถานการณ์ชายแดนกันอาจารย์อัปเดตนิดนึงเรื่องของชายแดนไทยกัมพูชานะครับจุดที่ผมอยู่ที่สุรินทร์เนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ยังมี ชาวบ้านบางส่วนนะครับตอนนี้เริ่มกลับเข้าไปใช้ชีวิตหมายถึงว่าไม่ใช่คนที่อยู่ในศูนย์พักพิงหรือว่าศูนย์อพยพนะฮะอันนี้แจ้งไว้ก่อนเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันคือคนที่เคยหลบอยู่ตามท่อระบายน้ำหรือ เป็นบังเกอร์นะครับเดิมเนี่ยก็จะเป็น ผู้นำชุมชนหรือจะเป็นชรบเนี่ย ปกติเนี่ยเวลาเกิดสถานการณ์จะมาหลบตามจุดหลักๆเหล่านี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผมวิ่งขับรถเข้าไปกับทีมงานนะครับปรากฏว่า ชุดที่เคยอยู่ตาม พื้นที่ปลอดภัยหรือว่าหลุมหลบภัยรวมถึงท่อระบายน้ำตอนนี้ก็เริ่มเคลื่อนย้ายกลับไปอยู่ตามบ้านนะครับเพราะว่าการเข้าไปอยู่ตามบ้านเนี่ยมันจะทำให้การดูแลรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้านเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นเดิมเนี่ยมีสถานการณ์คนเหล่านั้นจะออกมารวมอยู่จุดเดียวมันทำให้บ้านแต่ละหลังที่อยู่แต่ละจุดไกลๆเนี่ยมันดูแลลำบากนะครับแต่ว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยหรือว่าหลุมหลบภัยในหมู่บ้านก็เลยกลับเข้าไปทีนี้เนี่ยการปฏิบัติงานหรือว่าการดูแลความปลอดภัยในชุมชนเนี่ยจะทำได้ง่ายขึ้นอันนี้ฝากย้ำไป สิ่งสำคัญนะฮะสิ่งสำคัญเลย วันนี้เราขับรถมานะครับเส้นเลาะชายแดนเส้นเลาะชายแดนเนี่ยหลายคนเข้าใจว่าเส้น24เส้น24เนี่ย โชคชัยเดชอุดมนะครับจะห่างจากชายแดนประมาณสัก40กิโลเมตรนะฮะเส้นเลาะชายแดนที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางในหมู่บ้านนะครับจากบุรีรัมย์วิ่งเลาะยาวไปจนถึงศรีสะเกษไปจนถึงอุบลได้ถ้าใครเคยใช้เส้นทางนี้นะฮะ ห่างจากชายแดนมาประมาณสัก 15 ถึง 20 กิโลเมตรแล้วแต่พื้นที่นะครับอันเนี้ยจะเป็นเส้นทาง เลาะแนวชายแดน ล่าสุดเนี่ยตลอดเส้นทางนะครับจากสุรินทร์ออกมาเข้ารอยต่อบุรีรัมย์บ้านกรวดนะครับ ย้ำคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยต้องให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่นะฮะเพราะว่าจะมีการตั้งจุดตรวจคัดกรองคนที่จะเข้าหมู่บ้านโดยเฉพาะเส้นเลาะชายแดนที่ผมบอกนี่แหละฮะ เพราะอะไรฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเราพยายามสื่อสารนะครับว่าใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอให้ไปใช้เส้น24นะครับที่ห่างจากแนวชายแดนประมาณ 40-50 กิโลเมตรเนี่ยเป็นเส้นทางเหล็กเส้นทางหลักเพราะอะไรฮะเส้นทางในหมู่บ้านบางพื้นที่เนี่ยนะครับ เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่กองทัพใช้ปฏิบัติการ เกิดขึ้นนะครับแล้วมันก็จะมีคนบางกลุ่มนะฮะที่พยายามเข้าไปในเส้นทางเหล่านี้นะครับย้ำเลยว่าณตอนนี้นะครับมีการคัดกรองค่อนข้างเข้มงวดนะครับตั้งด่านหลายจุดมากนะครับโดยชรบ ประจำหมู่บ้านนะฮะ ใครที่มีความจำเป็นที่ต้องผ่านนะครับข้อแนะนำ1ถ้าผ่านนะครับให้ชะลอรถแล้วก็หยุดให้เจ้าหน้าที่ซักถามข้อมูลนะฮะ ที่สำคัญรถที่ติดฟิล์มดำนะครับผมแนะนำเลยให้ลดกระจกลงให้หมดนะครับเพราะตอนนี้ทางชรบหมู่บ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เองก็ต้องตรวจสอบบุคคลเข้าออกอย่างเข้มงวด อย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะผมพยายามเข้าไปที่วัดแห่งหนึ่งครับชายแดนจังหวัดสุรินทร์ห่างจากปราสาทตาควายประมาณสัก 5 กิโลเมตรนะครับ เราไม่สามารถเข้าไปถึงวัดได้นะฮะเพราะว่าแต่ละแยกแต่ละจุดจะมีชรบประจำหมู่บ้านประจำอยู่และพวกเขาเหล่านี้แหละครับก็จะคัดกรองคนที่จะเข้าไป นะเราแจ้งความประสงค์กับเขานะครับว่าจะขอไปถ่ายภาพวัดเนื่องจากทราบว่าได้รับความเสียหายจากอาวุธหนักจากฝั่งกัมพูชาเข้ามานะครับซึ่งทางชรบประจำหมู่บ้านก็ใช้เวลาพูดคุยกับเราประมาณสัก10 นาทีนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยคือเขาก็ขอความร่วมมือนะครับ เราแจ้งความประสงค์เราแจ้ง สำนักนะครับว่ามาจากไหนนะครับแล้วเขาก็เลยขอความร่วมมือว่างั้นเดี๋ยวขอให้ไปรอที่โรงพักก่อนนะครับแล้วก็ฝากอันนี้ฝากไว้เลยนะฮะทางเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ฝากมาว่าใครที่มีความจำเป็นต้องเข้าไปปฏิบัติงานโดยเฉพาะสื่อนะครับย้ำเลยโดยเฉพาะสื่อมวลชนนะฮะเขาบอกว่า จุดที่เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญนะครับห่างจากแนวชายแดนระยะประมาณ5 กิโลถึง7 กิโลเมตรเนี่ยนะครับขอให้สื่อนะครับไปประสานกับทางอำเภอไปประสานกับทางตำรวจก่อนเดี๋ยวจะมีการอนุญาตให้เข้าไปนะครับอันนี้ฝากย้ำไว้เพราะว่าเมื่อเช้าพอเราได้รับคำแนะนำแบบนี้เราก็เลย ขอกลับนะครับไม่เข้าไปดีกว่าเพราะว่าเราก็กังวล เพราะว่าเจ้าหน้าที่จะต้องปฏิบัติงานด้วยอันนี้ฝากย้ำไว้สำหรับข้อแรกแม้สถานการณ์จะคลี่คลายลงแล้ว จิตใจของคนที่ สุรินทร์นะครับผมบอกได้เลยอาจารย์ คือเท่าที่พูดคุยกันเนี่ยนะฮะหลายคนยังจิตใจดีนะครับโดยเฉพาะคนที่ อยู่ใน ชุมชนแล้วก็ต้องปฏิบัติงาน อำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่แล้วก็ส่งข้าวส่งน้ำกัน นะครับหลายคนจิตใจดีเพราะว่าจุดหลักๆเนี่ยแม้ว่าฝั่งเพื่อนบ้านเราจะยิงอาวุธค่อนข้างมั่วพอสมควรนะฮะตกที่นาบ้างตก โรงพยาบาลบ้างอย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมไปสำรวจความเสียหายของโรงพยาบาลมานะครับคือเราก็ไม่คิดว่า อาวุธที่เขายิงมาเป็นอาวุธหนักเนี่ยโอ้โหมันจะทำให้เกิดความเสียหายขนาดนี้ถ้ามีภาพเดี๋ยวให้ดูด้วยนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นภาพโรงพยาบาลนะครับ เป็นภาพโรงพยาบาลที่ เราเข้าไปเก็บภาพมาช่วงเช้าก่อนที่จะออกมาจากพื้นที่นะครับ ดูตัวอาคารอาจารย์คืออาวุธที่ยิงเข้ามาเนี่ย มันทำให้เหล็กโครงหลังคาเนี่ยขาดเลยนะ แล้วพอตกกระแทกพื้นปูนเนี่ย อาจารย์ดูความเสียหายเนี่ย โอ้โหมันสร้างความเสียหายค่อนข้างมาก ตัวห้อง ตัวหลังคาอาคารข้างเคียงเสียหายหมดอันนี้เป็นลูกแรกตกลงกลางอาคารในโรงพยาบาลเลย แล้วอีกลูกหนึ่งเนี่ยอาจารย์เชื่อไหม อาวุธหนักที่ฝั่งเพื่อนบ้านยิงเข้ามาเนี่ยมันตกลงสนามหญ้าด้านหน้าโรงพยาบาล ปรากฏว่าหลุมเนี่ยประมาณสักเกือบ2 เมตร ลึกประมาณสัก50 เซนติเมตร แล้วสะเก็ดระเบิดเนี่ยอาจารย์ขนาดตกลงดินแล้วนะแล้วเป็นหลุมกว้างขนาดนั้นนะตกลงดินแล้วเนี่ย สะเก็ดระเบิดอาจารย์ กระแทกเข้าที่รูว่าเป็นทะลุอ่ะเป็นรูเลยอ่ะ โอ้เราผมเห็นแล้วผมยังแบบเฮ้ย อาวุธมันขนาดนี้เลยเนี่ย แล้ววันที่เกิดเหตุนะฮะวันแรกเนี่ย ที่อาวุธมาตกในโรงพยาบาลแห่งนี้อาจารย์ ผมสอบถามกับพี่ ที่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับเขาบอกว่าเป็นช่วงที่ ทหารกำลังมาดำเนินการช่วยเหลือ คนที่เป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการนำออกเนี่ย ไม่ได้โดนเต็มที่ไม่ได้โดนกับตัวนะฮะแต่แรงของระเบิดที่ตกลงในพื้นเนี่ย ทำให้ทหารคนนั้นอ่ะโอ้โหอาจารย์เขาบอกว่า คือนึกว่าจะต้องผ่าปอด แต่โชคดีมาก <coughs> วันนี้นะฮะเมื่อเช้าเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุย เจ้าหน้าที่บอกว่าพี่ทหารคนดังกล่าวนะครับตอนนี้ปลอดภัยแล้วไม่ต้องผ่าหรือเจาะปอด นี่คือความร้ายแรงของอาวุธที่ถูกยิงมาแบบไม่เลือกที่
อืม โอ้โห
โอ้โห
ไม่เลือกที่ไม่พอ
อาจารย์เฮ้ย
จบยังครับพี่เสกเขายังมีปฏิบัติการในการใช้ อาวุธนะครับยิงเข้ามาไหมฮะทั้งที่อยู่ในช่วงของการหยุดยิง เพราะตอนนี้ข่าวก็ยัง
คือ คือเมื่อคืนนี้นะฮะเอาจริงๆคือผมก็ได้ข้อมูลจาก ผู้ใหญ่ ใน กองทัพคนหนึ่งเอาแล้วกันเป็นแหล่งข่าวใช้คำว่าแหล่งข่าวระดับสูงนะฮะก็แจ้งข้อมูลมาผมก็เลยโพสต์ไปนะฮะแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมันมี บางเรื่องนะครับที่ผมก็ไม่กล้าเพราะว่าเราก็ไม่ได้รับการยืนยันแต่อันไหนที่ยืนยันเนี่ยผมก็จะโพสต์ผ่านหน้า
ครับ
Facebook ผมนะครับเพื่อแจ้งให้ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อคืนนี้มันมีเรื่องของ การที่ ฝั่งเพื่อนบ้านเนี่ยก็ยังก่อกวนอยู่ถ้าตามล่าสุดเนี่ยอย่างที่เมื่อเช้ากองทัพบกแถลง3พื้นที่ ของศรีสะเกษ คือ เป็นการใช้อาวุธเล็กอาจารย์อาวุธเล็กหมายถึงว่าเป็นอาวุธประจำกายนี่แหละคือยิงก่อกวนขึ้นมา
ครับ
ช่วงเช้ามืดซึ่ง ในช่วงที่มีปฏิบัติการกันตั้งแต่วันที่24ที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้นะอาจารย์คือ ยิงอาวุธหนักกันตอนกลางวันนะครับแล้วก็จะพักไปช่วงกลางคืนสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วก็เริ่มอาวุธหนัก อีกทีประมาณตี 4เป็นต้นไปแต่ช่วงที่หายไปเนี่ย หลัง5 ทุ่มไปจนถึงก่อนตี 4ก็จะมีอาวุธ เบาประปราย นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่วันนี้ผมแอบคุยมาทางเจ้าหน้าที่ก็ประเมินว่าตอนนี้ ยังไม่ไว้ใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าเมื่อปี54ก็ลักษณะเดียวกันนี้เลย คือ หยุดยิงหยุดยิงแต่สุดท้ายก็ไม่หยุดอ่ะมีประปรายแล้วมันทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ก็ยังไม่ไว้ใจกับสถานการณ์ ครั้งนี้ นะครับเพราะว่ากลัวจะซ้ำรอย ครั้งก่อนนู้นด้วยครับอาจารย์
โอ้โหอันนี้ก็ไม่ยอมจบไม่ยอมสิ้นสักทีนะพี่เสกนะฮะ เออ เห็นทางกัมพูชาเองครับผม
คือ ครับ อาจารย์เชิญก่อนได้เลยฮะ
ไม่มีอะไรพี่เสกคือแค่ถามว่าเอ๊ะทำไมเขายังไม่หยุดยิงแล้วก็ทางไทยเองเนี่ยไม่ทราบว่ามีการประท้วงอย่างรุนแรงไปยัง หลายๆประเทศที่เกี่ยวข้องที่มาเป็นสักขีพยานแล้วหรือยังนะฮะ แต่ว่าในอีกด้านหนึ่งเนี่ยเรามีปฏิบัติการกลับไปไหมครับพี่เสกหรือว่าเรายังตั้งรับกันอยู่
เอาเข้าจริงนะตอนนี้คนในพื้นที่เนี่ยอยากให้เราเปิดเกมรุกในด้านการสื่อสารแบบกัมพูชานะฮะคือเรารอเช็คเรื่องความชัวร์ข้อมูลเพราะไม่อยากผิดพลาด โฆษก ของเขานะครับที่เราบ่นกันว่าเขาพยายามโน่นนี่นั่นเนี่ยข้อมูลบางอย่างมัน
ไม่ถูกต้อง
ไม่ตรงมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงเนี่ย
ครับ
คือเราพยายามตรวจสอบก่อนที่จะมีการแถลงออกไปอันนี้เราเข้าใจได้นะฮะแต่ว่า จริงๆเนี่ยพอตรวจสอบปุ๊บรีบปฏิบัติการส่งข้อมูลข่าวสารก่อนอันนี้คนในพื้นที่นะคนในพื้นที่สะท้อนออกมาว่าถ้า แบบนี้เรารีบเปิดเกมเร็วในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่เราออกมาเนี่ยอันนี้เราจะสู้เขาได้
อืม
นะครับอันนี้คนในพื้นที่ก็ฝากมาในส่วนตรงนี้ เพื่ออยากให้มันมีการปรับในเรื่องของการสื่อสารให้ทันกัมพูชาแค่นั้นครับอาจารย์
ครับมีเรื่องใหญ่เลยนะฮะวันนี้ก็มีคนออกมาพูดกันเรื่องนี้เยอะนะครับก็เห็นทางรัฐเองก็มีความพยายามนะพิเศษในการที่จะปรับยุทธวิธีในการ
ครับ
สื่อสารประชาสัมพันธ์นะแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับยังมีปัญหาอยู่เพราะว่ามัน
ครับ
ไม่ได้เป็นก้อนเดียวหลายท่านก็พยายามจะเปรียบเทียบว่าที่กัมพูชามันเป็นก้อนเดียวชุดเดียวนะฮะแต่ของเราเนี่ยมัน
ครับ
มีหลากหลายนะครับหน่วยงานหลากหลายองค์กรมีหลากหลายอินฟลูนะครับที่พยายามที่จะนำข่าวมาสื่อสารกันนะครับก็ตรงบ้างไม่ตรงบ้าง นะครับกระจัดกระจายบ้างส่วนรัฐเองก็อาจจะช้าไปนะครับก็ทำให้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์ก็มีความพยายามในการปรับตัวกันอยู่นะฮะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ที่เป็นกังวลก็คือว่าครับผม
แต่อันนี้ ขออนุญาตนิดนึงอาจารย์ เป็นแต่ที่เป็นกังวลอาจารย์ก่อนฮะ
นิดเดียวครับนิดเดียวพิเศษเป็นกังวลก็คือว่าถ้ากัมพูชายังไม่หยุดยิงเนี่ยนะฮะเราไม่ทราบว่ามีมาตรการใดบ้าง นะครับเพราะว่าในระดับแม่ทัพก็คุยกันแล้วตกลงกันแล้วอะไรต่างๆเนี่ยจะมีมาตรการใดในการที่จะ
ใช่
จัดการนะครับให้มันเกิดยุติในการหยุดยิงอย่างจริงจังนะครับหรือไม่ก็มีผลกระทบต่อทางผู้ที่ละเมิดนะครับก็คือฝั่งทางกัมพูชาเนี่ยอย่างไรนะฮะก็เห็นทางนั้นก็เชิญ ทูตนะครับจากหลายๆประเทศในอาเซียนเนี่ยไปดูนะฮะและพยายามจะบอกว่าเราเนี่ยแหละเป็นคนละเมิดมากกว่าทางกัมพูชาอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราเองก็ควรจะเร่งเกมรุกนะครับเชิญทูตไปด้วยกันนะฮะก็ไปเช็คไปตรวจไปเช็คนะครับทุกอย่างให้เรียบร้อยนะฮะเพื่อให้ความจริงมันปรากฏไม่งั้นอย่างนี้เหนื่อยนะพี่เสกมันไม่จบไม่สิ้นสักที
ครับ ครับ ผมแนะนำอย่างนี้ อันนี้เป็นทางฝั่งกัมพูชาฝั่งเราพามานี่เลยอาจารย์
นั่นแหละฮะ
โรงพยาบาล
พามาดูเลย
วัด โรงเรียนนี่พามาดูแบบนี้เลยแล้วคุณจะเห็นของจริงว่า
พามาดู พื้นที่ประชาชนครับ
การปฏิบัติการสู้รบเนี่ย ตามกฎบัตรหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่สามารถ ยิงอาวุธหนักเข้าใส่สถานที่แบบนี้ได้
ครับ
เนี่ยคือหลักฐานชั้นดีรีบพามาเลยฮะแล้วจะได้รู้ความจริงว่า
ครับ
ไอ้สิ่งที่คุณไปบอกกับ หมายถึงว่ากัมพูชานะไปบอกกับนานาชาติว่าของคุณโดนแบบนี้แบบนี้กับของคุณเนี่ยยิงใส่เราแบบนี้แบบนี้ เป็นแบบไหนหลักฐานทั้งหมดเรามีอยู่อาจารย์แล้วผมเชื่อว่าแน่นอนว่า ไม่ว่าจะเป็นบ้านเสียหาย โรงเรียนเสียหาย
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเสียหาย
นะฮะจังหวะแรกมี
วัดเสียหายอาจารย์เนี่ย
ใช่ไหมฮะมีปั๊มมีสะดวกซื้อมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับอันนี้เราสามารถที่จะยืนยันได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ย และสถานที่เหล่านี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสู้รบนะ
โอ้โห ครับผม
ไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่ใช้ตั้งฐานปฏิบัติการ เหมือนกับที่ของเขามีภาพปรากฏออกมานะ
ครับผม
เนี่ยฮะจริงๆเนี่ยพามาดูแบบนี้เลยผมเชื่อว่านานาชาติรู้และเข้าใจ
ครับ โอ้โห อันนี้เป็นภาพที่ไหนครับพี่เสกขออภัยฮะ
นี่แหละฮะ อันนี้ที่กำลัง เดี๋ยวอาจารย์ผมขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ ที่กำลังออกอากาศอ๋ออันนี้เป็นบ้าน ที่
อืม
หลังพนมดงรักไปนะครับ ที่ปราสาทขออนุญาตบอกพิกัดเลย นะครับก็คือที่ปราสาทอันนี้เราเข้าไปอ๋อเดี๋ยวนะฮะอันนี้เป็นที่บ้านกรวดครับอาจารย์ บ้านกรวดเนี่ยนะผมบอกให้นะอันนี้เป็นชุมชนนะ
อืม
แล้วถามว่าเนี่ยคุณยิงลงมาแบบเนี้ย แล้วบ้านกรวดเนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่ทางทหารที่เป็นปฏิบัติการ พื้นที่ปฏิบัติการทางทหารเนี่ยไม่ได้อยู่ในตัวอำเภอนะ มันเป็นคนละที่แต่ว่าเนี่ยเขายิงมาแบบเนี้ยถามว่า คือยังไงอ่ะ
อืม อย่างเงี้ยชัดเจนพี่เสกอืม
เนี่ยคืออย่างเงี้ยมันชัดเจนนะครับคือพามาดูแบบนี้เลย ผมเชื่อว่าเดี๋ยวรัฐบาลพามาอาจารย์เพราะว่าหนึ่งโรงพยาบาลโรงเรียนอันนี้มันไม่ควรแน่ๆนะครับชุมชนไม่ควรแน่ๆแต่มันยังเกิดปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอ้าวสรุปแล้ว
นะฮะ
กัมพูชา
ละเมิดไหม
ละเมิดไหม
ครับ อืม นะฮะอืม
พูดแล้วเดี๋ยวจะว่าผมโมโหจริงๆเปล่านะอาจารย์ <laughs> คือ ด้วยเราลงพื้นที่แล้วเราเจอสถานการณ์เราก็เลยแบบ
เห็นของจริงอ่ะพี่เสกครับผม
เข้าใจเลยว่า
อ๋อ
เราเข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงไม่แฮปปี้กับสิ่งที่กัมพูชาทำเพราะว่าเป้าของคุณอ่ะคุณไม่ได้อยู่ที่ทหารอ่ะ คุณกลายเป็นไปพลเรือนหมดแล้วคุณก็ยิงมั่วไปหมดเลย อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทักทายคุณผู้ชมก่อนอาจารย์สวัสดีคุณรัฐเพชรสุธี นะครับสวัสดีคุณ กิรติ สวัสดีคุณกัญญารัตน์คุณสุการคุณนรินทร์คุณวันดีคุณธีระ คุณจตุรงค์คุณนิติ นะครับ คุณยา นี่ มีคนหนึ่งคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นอันนี้น่าสนใจคุณอ ณัฐสิทธิ์ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะคุณอนัทสิทธิ์แจ้งเข้ามาบอกว่า พรุ่งนี้จะพาทูตทหารไปดู ที่ชายแดนครับ
อืม
ถ้าเป็นจริงอันนี้ผมว่านะอาจารย์
อัปเดตละครับ
ขอบคุณคุณอนัทสิทธิ์นะฮะตอบเข้ามาทาง YouTube นะครับ
ดีเลยพี่เสกมันจำเป็นต้องใช้โลกมาบีบแล้วล่ะ
นะ
เพราะอย่างนี้ดูท่าทาง
ใช่
ไม่ยอม ไม่ยอมหยุดง่าย
ครับแล้วก็ย้ำนิดนึงอาจารย์ใครที่ดูเราอยู่นะฮะอันนี้ย้ำหนักเลยนะครับเรื่องของการใช้อากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนนะฮะ มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับพื้นที่จันทบุรีตราดสระแก้วบุรีรัมย์สุรินทร์ ศรีสะเกษอุบลนะครับแล้วก็จะมีนครราชสีมาลพบุรี เพชรบูรณ์แล้วก็พิจิตรรวมถึงชัยนาทด้วยนะครับอันนี้ ห้ามใช้นะฮะ
ครับ
ห้ามใช้นะครับอันนี้ประกาศย้ำเพราะว่า เราต้องให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะครับ อาจารย์คิดว่า ถ้าให้อาจารย์ประเมินวิเคราะห์นิดนึง เราปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเนี่ย เราจะเสียเปรียบไหม
นะตอนนี้เรื่องข้อมูลข่าวสารนะพิเศษค่อนข้างที่จะเสียเปรียบนะครับแต่ว่าปฏิบัติการทหารเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเราไม่เสียเปรียบแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้เพื่อให้เราได้เปรียบก็คือพยายามที่จะดึงเอาให้กัมพูชาเนี่ยสามารถเข้ามาอยู่ในกรอบข้อตกลงได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอันนี้เรายังช้านะครับอย่างเช่นกรณีของการเชิญทูตไปดูเนี่ย
อืม อืม
เขาเชิญก่อน <laughs> ทั้งที่ตัวเขาเองก็ เป็นคนที่สร้างปัญหา
เออ
มากกว่าอะไรทำนองนี้นะฮะพี่เสก ผมก็มีความรู้สึกว่าเราอาจจะช้าไปในเรื่องยุทธการเหล่านี้นะครับจะทำยังไงที่จะให้โลกมาล้องกัมพูชาให้ได้เร็วที่สุดอันนี้เป็นยุทธศาสตร์สุดท้ายนะครับที่จะทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ยมันกลับเข้าที่เข้าทางได้อย่างรวดเร็วนะฮะไม่งั้นเราก็จะเสียเปรียบพี่เสกเพราะว่าเขาละเมิดเสร็จเขาก็มีการปฏิบัติการทางข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วมันก็สร้างความปั่นป่วนในบ้านเราพอสมควรเหมือนกันเพราะฉะนั้นจะทำยังไง
เออเออ อืม
ให้รัฐไทยเนี่ยนะครับสามารถที่จะปรับนะครับยุทธวิธีต่างๆเนี่ยแล้วก็ตอบโต้ได้อย่าง รวดเร็วนะครับในทางการทหารเนี่ยผมไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับแต่ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับภาพลักษณ์
อืมอืมอืม
นะครับเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารในบางระดับเนี่ยที่เราจะต้องมีการไขน็อตทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะฮะพี่เสกอันนี้เพื่อ
ครับ
service คนในประเทศด้วย
อืม
นะครับและในขณะเดียวกันก็สื่อสารออกไปสู่ต่างประเทศด้วยนะครับเพื่อให้มันมีความชัดเจนว่าเราไม่ได้เป็นคนที่
เออ
ละเมิดนะครับ กฎข้อตกลงต่างๆทั้งที่มีการจับไม้จับมือกันแล้วนะครับถึงตรงนี้เนี่ยกัมพูชาจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองเนี่ยอย่างไรอันนี้เป็นคำถามต่อไปที่เราจะต้องให้ความใส่ใจครับพี่เสก
ครับ แต่ว่าเท่าที่ผมอยู่ชายแดนสุรินทร์มาตั้งแต่วันเกิดเหตุแล้วก็วิ่งไปศรีสะเกษบ้างเนี่ย ยังไม่มีพูดถึงเรื่องนี้นะเรื่องเศรษฐกิจชายแดนนะคือทุกคนเข้าใจสถานการณ์แล้วก็ไม่มีบ่นนะไม่มีบ่นเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้คือทุกคนเข้าใจสถานการณ์อันนี้
ครับผม ครับ
มันกลายเป็นปรากฏการณ์ที่แบบ คนในพื้นที่ก็ อยากจะให้มันจบจริงๆอยากจะให้มันสงบจริงๆแล้วก็ค่อยเริ่มทำการเปิดค้าขายแบบนั้นจะทำให้
ครับ
ชีวิตของพวกเขาอะใช้ชีวิตง่ายด้วย
กลับมาเป็นปกติใช่ครับ
อันนี้เท่าที่คุยมา
ครับผม
คือถ้ามันยังเป็นอยู่แบบนี้มันยังเป็นอยู่แบบนี้ ก็ไม่มีใครเรียกร้องให้เปิดนะอาจารย์
ครับผม
ยังไม่มีใครพูดนะ
ครับผมนะฮะแต่ตรงนี้รัฐบาลต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือแหละพี่เสกเพราะว่า มูลค่านะครับของการค้าทั้งภายในนะในจังหวัดของชายแดนเองที่ได้รับผลกระทบรวมไปถึงการค้าชายแดนข้ามไปฝั่งนู้นเนี่ยมูลค่ามันค่อนข้างเยอะพี่เสกนะครับแล้วถ้ามันยืดเยื้อไปเนี่ย
ครับ อืม
มีผลกระทบแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลต้องกลับเข้าไปให้ความช่วยเหลือในการที่จะ หนึ่งใครที่รับผลกระทบนะครับเฉพาะหน้ารับความช่วยเหลือยังไงนะครับเรื่อง การค้าขายระหว่างประเทศนี้กว่าจะกลับมาปกติก็คงอีกนานแล้วพี่เสก
อืม
อันนี้คงไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นปกติได้ทันทีถ้ายังไม่มีการถอนทหารถ้ายัง
อืม
ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะครับพี่เสกตรงนี้ก็จะค่อนข้างเป็นปัญหาเนี่ยรัฐก็สามารถที่จะหาตลาดนะครับที่จะเข้ามาทดแทนหรือว่าส่งออกไปประเทศอื่นนะครับที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยได้อย่างไรอันนี้ต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างจริงจังเลยพี่เสกเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วสถานการณ์โดยเฉพาะเรื่องของการค้าชายแดนคงไม่กลับมาปกติ
เออ อืม
เร็วนะครับและยิ่งถ้าความขัดแย้งยังมีอยู่มันมี
อืมอืม
ประชาชนที่ได้รับผลกระทบอะครับพี่เสก ตรงนี้เราจะช่วยเหลือเขายังไงนะครับตรงนี้
อืม
ต้องเร่งดำเนินการอย่างเร็วที่สุดนะพี่เสกนี่เห็นเหมือนพี่เสกได้ไปคุยกับชาวบ้านเขาเนาะ
เออ อืม
ครับผมก็เป็นกังวลกันไหมครับพี่เสกคือผมเชื่อแหละว่าในสถานการณ์แบบนี้ทุกคน
เออ
100% น่ะเต็มที่ยอมรับผลกระทบได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็อยากรู้ว่าเขา
อืม
กังวลไหมพี่เสกในระยะยาวว่าถ้าสถานการณ์ยังคงตึงเครียดไปมันจะกระทบเขายังไง
คือจริงๆเนี่ย ตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงเมื่อวานนี้เนี่ยจนถึงเมื่อเช้าเนี่ยคุยเนี่ยนะฮะหลายคนเนี่ย ไม่ได้กังวล นะครับกับเรื่องเศรษฐกิจที่มันจะได้รับผลกระทบนะตอนนี้อันนี้ตลอดแนวชายแดนนะครับ
ครับ
แต่เขากังวล ว่าถ้า กระบวนการทางทหารเนี่ยไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเนี่ยเขากังวลว่าอีก10 ปีมันอาจจะเกิดอีก
อืม ก็ไม่จบ อืมอืม
มันจะไม่จบอาจารย์อันนี้เท่าที่คุย 5-6 คนนะฮะอาจจะไม่ทั้งหมดแต่ว่า 5-6 คนพูดเหมือนกันว่าไหนๆก็ปฏิบัติการแล้วก็อยากจะให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะว่า เขากังวลว่าเดี๋ยว10 ปี15 ปีข้างหน้ามันจะเกิดขึ้นอีก
อืม
อันนั้นนะฮะมันจะเป็นผลกระทบที่เขากังวลว่า ในช่วงระหว่างที่เขาประเมินว่า มันจะถึง10 ปี15 ปีมันจะเกิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อันนี้คือความกังวลของพวกเขา
อืม ครับผมโอ้น่าเป็นห่วงนะฮะ ครับ
น่าสนใจอาจารย์ พี่ใหญ่สองประเทศจะช่วยเราได้ไหม
ก็กดดันได้นะพี่เสกตอนนี้ยังไม่ขยับอะไรนะครับก็ต้องรอดูสถานการณ์ไปอีกนิดนึง
<laughs> เออ
มันขึ้นอยู่กับว่าเราประท้วงรุนแรงหนักหนาแค่ไหนนะครับแล้วเขาเข้ามามีบทบาทในการที่มาช่วยดูสอดส่องตรวจสอบแล้วก็กดดันไป
อืม
นะครับตรงนี้น่าจะมีผลอยู่พี่เสกแต่ว่าตอนนี้คือเขายังไม่ได้ขยับอะไรมากนัก
อืม
นะฮะ
ผมว่าอย่างนี้ด้วยอาจารย์เพราะว่าคุยกับคนในพื้นที่แล้วก็ผู้ปฏิบัติงาน บางท่านเนี่ยนะพูดเหมือนกัน ไม่อยากให้คนอื่น
เข้ามายุ่งเกี่ยวครับผม
มา ดำเนินการแทรกแซงหรือเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้อยากให้ทางประเทศเราดำเนินการจัดการกันเองก่อน
ครับผม
ผมก็งงนะว่าทำไมคนในพื้นที่ ต้องการแบบนี้ หรือว่าเขาเห็นปัญหาตั้งแต่รอบที่แล้วมาจนถึงณตอนนี้ก็ไม่รู้นะอาจารย์
ก็เป็นไปได้ครับพี่เสกก็คือจริงๆการมีบุคคลที่ 3เข้ามามันมีความลำเอียงอยู่พี่เสกอันเนี้ยแต่ถามว่าเราใช้บุคคลที่3บุคคลที่4เนี่ยเข้ามากดดันได้ไหม
อืม
นะฮะเพราะว่าอย่างเช่นกรณีเรื่องของการเจรจากับอาเซียนเนี่ยมันก็เป็นการเจรจาระหว่าง2ประเทศใช่ไหมฮะแล้วตอนหลังก็ตกลงกันว่าสามารถที่จะพูดคุยในกรอบของทวิภาคีต่างๆได้ก็ถือว่า
อืม ครับ อืม
มันเป็นไปตามที่เราต้องการละนะครับก็คือบุคคลอื่นจะไม่ได้เข้ามาเป็นตัวกลาง
อืม
นะครับก็คือแก้ไขปัญหากันเองแต่ว่า
ครับ อืม
<coughs> บุคคลอื่นเนี่ยจะเข้ามาเป็นทำหน้าที่ในฐานะสักขีพยานพิเศษ นะฮะและตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะให้เขามาช่วยกันเข้ามากดดัน
อืมอืมอืม อ่ะ ครับ
ทำประมาณนี้
อืม
นะครับพอได้พิเศษ
อืม
นะฮะแต่ถ้าจะเข้ามาเป็นตัวกลางเลยในการแก้ไขปัญหาวิกฤตเนี่ยนี่อาจจะไม่ได้
อ่ะ
เราอาจจะไม่ยอมกัมพูชาเองก็ถึงที่สุดแล้วก็คงไม่ยอมแหละพิเศษ
อ่ะ งั้น ครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวต้องรอดูอาจารย์เพราะว่าสถานการณ์ที่นี่ยังไม่ปกติทั้งหมดนะครับยังไงก็ฝากไปถึงคุณผู้ชมที่รับชมผ่านรายการนะฮะร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชายแดนอีสานใต้นะครับส่วนคนที่อาศัยอยู่ใน ศูนย์พักพิงหรือว่าศูนย์อพยพนะฮะใจเย็นอีกนิดนึงนะฮะรอสถานการณ์เคลียร์อีกนิดนึงจะมีประกาศกับทางเจ้าหน้าที่หมดเวลาของ Thailand Connect นะฮะเดี๋ยวผมกับอาจารย์วิโรจน์ลาคุณผู้ชมไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับไปพบกับ ช่วงรายการพิเศษนะฮะสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทางสถานีตามเวลาปกตินะครับขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม Thailand Connect นะฮะผมกับอาจารย์วิโรจน์ลาไปก่อนส่งต่อรายการนี้ไปยังรายการพิเศษครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ